สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มาคุยกันถึงเรื่องลายมือสื่อชีวิต อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบ แล้วนะครับ แหมยาวมาพอสมควรนะครับ หลายท่านคงจะรอครับ รอรอเพื่อที่จะ ได้ ชมได้ดู วิธีวัดอายุแบบตั้งภพ ที่ค้างเอาไว้ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วครับ เมื่อเรารู้ความหมายของภพทั้ง สิบสอง อย่างที่ว่านั้นแล้ว ทีนี้ก็ต้อง มารู้ว่าวิธีนับ อายุจะทำอย่างไร ตรงนี้ อาจจะมีความยุ่งยากอยู่บ้างครับ แต่ก็ไม่ได้ เหนือกำลัง เหนือสติปัญญาของท่านนะครับ คือในภพหนึ่งหนึ่งนั้น ครูบาอาจารย์ท่านกำหนดไว้ว่า จะมีอายุ สิบสี่ เดือน หรือ หนึ่ง ปีกับ สอง เดือน ก็จำไว้นะครับว่าแต่ละภพนั้นมีอายุปีหนึ่งกับ สอง เดือน หรือ สิบสี่ เดือน ทีนี้เรามาดูถึงกฎเกณฑ์การไล่ภพกันบ้าง การไล่ภพเพื่อให้รู้ว่าเมื่ออายุถึงกำหนดนั้น จะไปตกอยู่ภพไหน ท่านบอกว่าให้เริ่มต้นที่ภพเก้าก่อน อยู่ริมมือ ข้างนอกครับ ด้านเนินจันทร์ ดูภาพประกอบนะครับ แล้วก็ให้นับเลื่อนไปตามลำดับ ดังนี้ครับ จากภพที่เก้า ไปหนึ่งไปห้า แล้วไปภพที่หกที่สิบ ที่สอง ภพที่สาม เจ็ด สิบเอ็ด ภพที่สิบสอง ภพสี่ แล้วก็ภพแปด แล้วก็ย้อนกลับมาขึ้นที่ภพเก้าต่อไป ย้อนใหม่ตามรอบของมันจนกว่าจะถึงอายุที่กำหนด ภพละหนึ่งปีสองเดือน สามภพก็สามปีครึ่ง หกภพก็เจ็ดปี รอบหนึ่ง สิบสองภพ ก็จะเป็นสิบสี่ปี ดังนั้น ถ้าใครที่มีอายุเกิน สิบสี่ ปี ก็มานับปีที่ สิบห้า เริ่มต้นที่ภพเก้าได้ หรือถ้ามีอายุเกิน ยี่สิบแปด เกิน สี่สิบสอง เกิน ห้าสิบหก เกิน เจ็ดสิบ เกิน แปดสิบสี่ หรือว่า เก้าสิบแปด หรือเกินกว่านั้น ก็มานับขึ้นต้นต่อจากรอบของอายุนั้นๆ ที่ภพเก้าต่อไปอีก โดยวิธีนี้แม้คนแก่อายุเกิน เจ็ดสิบ ปีไป สัก เท่าไหร่ก็ได้ ก็สามารถจะอ่านอายุบนฝ่ามือได้ทั้งหมดทั้งสิ้นครับ ไม่มีกำหนดจำกัดอายุแต่อย่างไร สมมติว่า คุณมีอายุ สามสิบสี่ ปี อยากรู้ว่าอายุจะตกที่ภพไหน ก็ลองไล่ดู ขึ้น หนึ่งขวบที่ภพเก้า อย่างที่ว่าเอาไว้แล้ว แล้วก็ไล่ไปจน ครบทั้งมือก็จะได้สองรอบ ยี่สิบแปด ปี ขึ้น ยี่สิบเก้า ที่ภพเก้า อายุก็จะอยู่ที่ภพเก้านี้ จนถึง สามสิบ ปี สองเดือน แล้วก็เลื่อนไปที่ภพหนึ่ง อยู่ที่ภพหนึ่งนี้ จนถึง สามสิบเอ็ด ปี สี่เดือน แล้วจึงขึ้นไปที่ภพห้า และอยู่ที่นั่นจนครบ สามสิบสอง ปี หก เดือน ก็เลื่อนไปที่ภพหก อยู่ที่ภพหกนี้ จนกว่าอายุจะครบ สามสิบสาม ปี แปด เดือน จึงจะเลื่อนไปยังภพสิบ ถึงตอนนี้ ก็จะต้องตรวจดูให้ดีแล้วว่า คุณอายุย่างเข้า สามสิบสี่ ปีมากี่เดือนแล้ว ถ้ายังย่างไม่เกิน แปด เดือน อายุของคุณ ยังอยู่ที่ภพหก แต่ถ้าเกิน สามสิบสาม ปี แปด เดือนไป แม้แต่วันเดียว อายุจะย่างเข้า สู่ภพสิบทันที สมมุติว่า คุณอายุ สามสิบสาม ปี สิบ เดือนแล้ว อายุก็จะตกที่ภพสิบ ซึ่งเป็นภพกรรมะ อันแปลว่าอาชีพหรือว่าการงาน นั่นหมายถึงว่า ปีนี้ คุณจะมีข้อมูลในเรื่องการงานเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณ แต่ ยัง ยังไม่ต้องพยากรณ์ออกไปในตอนนั้น ยังต้องหาอายุเดือนมาประกอบอีกด้วย การหาอายุเดือนที่ว่านี้ก็ใช้วิธีเดียวกับ การหาอายุปี คือคุณเกิดเดือนอะไร อย่างเช่น เกิดเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนอะไรทำนองนั้น คุณก็เอาเดือนนั้นมาขึ้นต้นที่ภพเก้า แล้วก็ไล่ไปภพละเดือน จนถึงเดือนที่ ประสงค์ เดือนที่ประสงค์ตกที่ภพใด ก็เอาความหมายของภพนั้นเข้ามาเป็นข้อมูลที่สอง รวมกับข้อมูลของปี ที่ เราหาไปแล้ว สมมุติว่าอายุเดือนตกที่ภพห้า คือภพปุตตะ อันแปลว่าการเสี่ยงต่างๆ ลูกน้อง บุตรธิดา สิ่งใหม่ๆ หรือความบันเทิงเริงรมต่างๆ เมื่อได้อายุเดือน และความหมายแล้ว เราก็ จับความหมาย ของข้อมูลที่ได้มาให้กลมกลืนกัน หรือให้เข้ากับเรื่องที่เราต้องการจะดู แต่ถ้าแปลกัน อย่างกำปั้นทุบดินเลยก็ได้ว่า ปีนี้คุณน่าจะมีงานใหม่เข้ามากันมั่งแล้ว แต่จะได้ทำจริงหรือไม่ต้องตรวจดูเส้นในฝ่ามือให้ดีซะก่อน แล้วก็ตรวจเส้นในมือนั้น ก็ตรวจเฉพาะตรงเนิน หรือภพที่กำหนดไว้นั่นละ ไม่ต้องไปหาที่อื่นให้สับสน ตรวจดูเส้นในภพนั้นว่ามีเส้นที่แสดงผลเป็นบวกหรือว่าลบอยู่บนเนิน หรือภพนั้น เส้นบวกหรือเส้นที่ตั้งขึ้นไปทางนิ้วมือ เส้นลบคือเส้นที่ตัดขวางเส้นหลักที่มีอยู่แล้ว หรือถ้ามีเส้นใหม่ๆที่ตั้งขึ้น แม้จะเป็นเส้นสั้นๆ ก็ถือว่าเป็นเส้นบวกแล้ว ยิ่งเป็นเส้นเกิดใหม่ยิ่งดีมาก ถ้าเกิดในภพสิบ ก็หมายถึง งานของคุณจะก้าวหน้าไปดี ถ้าเส้นในภพห้าดีอีกด้วย ก็บอกได้เลยว่า งานชิ้นใหม่ของคุณไปโลดแน่ นอกจากตรวจอย่างที่ว่าแล้ว เรายังต้องบวกความหมายของเนินที่ภพนั้นตั้งอยู่ด้วย อย่าลืมเป็นอันขาด อย่างภพห้านี้ ตั้งอยู่บนเนินพุธ ซึ่งหมายถึงการค้าขายหรือว่าแลกเปลี่ยน หรือหมายถึง การติดต่อสื่อสาร การเจรจาตกลงกัน เราก็จะได้ความหมายเหล่านี้ เข้าไปผนวกด้วยอีกทำให้ ผลการพยากรณ์ละเอียดมากขึ้น อย่างตัวอย่างที่ยกมานี้ จะอ่านได้ว่า งานการค้าหรือว่าธุรกิจของคุณชิ้นใหม่นี้จะก้าวหน้าไปอย่างดี ถ้าเส้นในมือเป็นบวก แต่ถ้าเส้นเป็นลบก็ตรงกันข้าม ในกรณีที่ ภพสองภพ บอกความขัดแย้งกันเช่น ภพหนึ่ง ว่า เป็นบวกอีกภพหนึ่งเป็นลบเช่นนี้ นอกจากเราจะหาความหนักเบาของภพทั้งสองนั้น มาหักล้างกัน เพื่อหาข้อยุติแล้ว ก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่ จะเป็นตัวตัดสิน ซึ่งอาจารย์ท่านได้บอกไว้ดังนี้ เมื่อเรารู้ภพปีและภพเดือนคือภพอะไรแล้ว ท่านให้เอาตัวเลขของภพปีไปลบตัวเลขของภพเดือน ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็บวกอีกหนึ่ง จะได้ตัวเลขของภพใหม่มาตัดสิน อย่างในตัวอย่างที่ว่านี้ก็คือ ภพปีคือภพสิบภพเดือนคือห้า เอาสิบ ไปลบห้าไม่ได้ จึงต้องเอาจำนวนของปี คือสิบสองเดือน มาบวกด้วยอีกเป็นสิบสาม และเอาภพปีคือสิบมาลบ ได้ ผลลัพธ์ สามแต่ต้องบวก ผลลัพธ์อีกหนึ่งตามกฎ ได้ผลลัพธ์สุดท้ายคือแปด ภพแปดเป็นตัวตัดสิน ภพแปดคือภพมรณะแปลว่าสูญเสียเสียหายโยกย้าย สิ้นสุดทางไกล พลัดพราก เราก็ได้แล้วว่า ได้งานใหม่ที่จะทำในปีนี้นั้นจะออกผลออกมาในประการใด ซึ่งถ้าเส้นทั้งสองภพขัดแย้งกันอย่างที่ว่า ตัวตัดสินคือมรณะ คือหมายถึงการเสียหายนั่นเอง แต่ถ้าเส้นในภพแปดคือเนินพฤหัส เกิดมีเส้น ที่ เด่นเป็นบวกขึ้นมา ก็อาจจะหมายถึงว่าคุณจะต้องไปปฏิบัติในที่ทางไกล แต่ละ ได้ผลดีก็ได้ การอ่านที่ใช้ระบบตั้งภพอย่างนี้ แม้จะดูง่ายแต่ก็ต้องมีประสบการณ์พอสมควร และที่สำคัญก็คือจะต้องจดจำความหมายของภพต่างๆ ให้ได้มากๆด้วย เพราะในการ เอากฎของโหราศาสตร์มาใช้ร่วม แต่จุดสำคัญแท้จริงนั้นจะเป็น อยู่ที่หัตถศาสตร์ คือเส้นที่ปรากฏบนฝ่ามือ ไม่ใช่เอาแต่ความหมายของภพ ทางโหราศาสตร์มาอ่านแต่เพียงอย่างเดียว เส้นและเนินเป็นจุดอ่านที่สำคัญที่สุด ขอให้จำตรงนี้ไว้ให้ดี ความจริง ก็ไม่น่าจะเอาการวัดอายุแบบตั้งภพนั้น มาเสนอในที่นี้ เพราะรู้ดีว่าผู้ที่ไม่มีความรู้ทางโหราศาสตร์ ไทยมาตรฐานนั้นจะ รู้สึกว่า จะเป็นเรื่องยาก แต่ถ้ารู้โหราศาสตร์บ้าง ก็จะไม่ยากนัก หรือไม่รู้โหราศาสตร์เลย ถ้าเอาจริงสนใจจริงแล้วก็จะจับหลักได้ และ สามารถ นำระบบนี้ไปใช้เป็นประโยชน์ได้อย่างแน่นอน คิดอย่างนี้ จึง ท่านอาจารย์เสก ท่านจึงได้ตัดสินใจบอก ระบบตั้งภพนี้ เพราะเชื่อว่า ผู้ ที่มีธุลีในดวงตาน้อย ต้องมีอยู่บ้าง อย่างแน่นอน ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของ การ อ่าน หรือว่าการวัดอายุแบบตั้งภพ ครับใน ครั้งต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวที่ เป็นเรื่องสรุปครับ ไว้จะเจอกันใน อี พี หน้า อี พี นี้โชคดีมีความสุข ทุกท่าน สวัสดีครับ